ปักสุดท้ายของปี 2564 นี้มาอัปเดตดวงการเงินกันเลยครับ ชาวราศีกรกฎนะครับครึ่งเดือนหลังนะครับผมใช้คำว่ารายรับนะครับยังทรงๆอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับแต่รายจ่ายเยอะมีรายจ่ายกระทันหันรายจ่ายปุบปับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือผมระวังเรื่องของการเป็นหนี้ใหม่การใช้เงินอย่างไม่ระมัดระวังนะครับการเป็นหนี้ใหม่เหมือนมีของมาล่อข้างหน้านะครับแล้วเราพยายามจะไปเดิมพันจะไปเอาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะชาวราศีสิงห์นะครับผมใช้คำว่านะครับรายรับนะครับมันจะมีพวกรายรับพิเศษแต่ว่าเงินพิเศษหรือว่าเงินอะไรที่มันเป็นเงินตกเบิกหรือเงินอะไรเป็นเงินก้นกระเป๋าเงินก้นถุงอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของชาวราศีสิงห์นะครับเรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็นรายจ่ายทั่วๆไปรายจ่ายเพื่อคนในครอบครัวนะครับหรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงหรือคนข้างๆนะครับคนข้างเคียงเกิดขึ้นนะครับแต่ราศีสิงห์โชคดีอย่างหนึ่งคือผมใช้คำว่าเงินคุณน่ะมันจะหมดแต่มันก็จะไม่หมดอ่ะมันเหมือนมันจะหมดถ้ามันจะหมดนะมันจะมีคนมาช่วยหรือว่ามีเรื่องของงานมีเรื่องของโอกาสที่วิ่งเข้ามาช่วยมีผู้ใหญ่คอยเข้ามาประคับประคองทำให้คุณเงินทุนตรงนี้ไม่หมดอะครับกับชาวราศีกันนะครับรายรับช่วงปลายปีนะครับอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะช่วงเรียกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่อาจจะมีการติดติดขัดขัดบ้างหรือแบบตะกุกตะกักบ้างนะครับแต่มันจะสามารถเอาตัวรอดได้ขายผ้าหน้ารอดได้หรือสามารถเอาตัวรอดได้เรื่องของรายจ่ายนะครับที่มีก็คือเรารอรายจ่ายหรือว่ารายจ่ายมันต้องมีมันก็จะมีเข้ามาแบบบุดหวิดบุดหวิดนะครับเขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งที่ต้องเน้นย้ำนะครับกับชาวราศีกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของการทำบุญนะครับเรื่องของการทำสังฆทานผมแนะนำว่าทำสังฆทานเป็นประจำนะครับมันช่วยให้การเงินของคุณคล่องตัวขึ้นครับกับชาวราศีตุลนะครับช่วงระวังเรื่องของสัญญาเรื่องของการหนี้สินระยะยาวสัญญาระยะยาวที่เป็นการผูกมัดเรานะครับว่าช่วงแบบเหมือนว่าเราจะต้องแบบทำงานสมมติบางคนซื้อบ้านมาผ่อน30 ปีเนี่ยไอ้ผ่อน30 ปีนี่แหละที่มันจะเป็นตัวกระตุ้นเราให้เราต้องแบบไฟลนก้นนะครับไฟลนก้นต้องหานู่นหานี่ทำแล้วการหานู่นหานี่ทำเนี่ยมันทำให้เราบางทีแบบเขาเรียกว่าขาดสติในการใช้เงินในการวางแผนเงินว่าอันไหนมันควรจะวางแผนถูกผิดถูกผิดเพราะว่าราศีตุลเนี่ยถามว่ารายได้ช่วงปลายปีมีมาไหมมันมีแต่เหมือนว่าเราจะเอาตรงนั้นไปลงทุนเพิ่มโดยบางทีแบบลงทุนโดยแบบเราไม่รู้ว่าไม่ได้ศึกษาเท่าที่ควรหรือไปลงทุนหรือเอาไปใช้อะไรที่มันไม่ได้การมีการเรียนรู้เท่าที่ควรแล้วมันทำให้บางทีกลายเป็นเข้าเนื้อหรือเข้าตัวหรือเจ็บตัวนะครับผมใช้คำว่าลองดูอะไรบางอย่างที่มันมีเหตุมีผลเหมาะสมเหมาะควรนะครับค่อยทำอะไรที่มันดูเหมาะสมเกินเหตุเกินควรก็ต้องระวังชับยั้งชั่งใจไว้บ้างครับสำหรับราศีพิจิกนะครับครึ่งเดือนหลังนะครับมีโอกาสได้เงินจากคนในครอบครัวสูงมากเช่นพ่อแม่แฟนหรือว่าลูกหลานอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีคนมีเซอร์ไพรส์มาให้ครับเป็นเรื่องของที่อยู่ใหม่บ้านใหม่ก็ดีที่อยู่ใหม่บ้านใหม่งานใหม่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการเงินแบบนี้สูงมากเลยแล้วก็ผมใช้คำว่าการเงินจะหมดไปกับการเดินทางและการผมใช้คำว่ามีการเดินทางปลายปีมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าเดินทางไกลๆครับเกิดขึ้นก็ได้ครับอันนี้เรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของจะมีอาชีพใหม่เลยครับจะมีอาชีพเสริมอาชีพใหม่เรื่องของการแบบท้าหาความท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับการทำอะไรที่ไม่เคยลองทำการ สู้อะไรที่ไม่เคยลองสู้มาก่อนครับในเรื่องของนี่คือชาวราศีพิจิกครับกับชาวราศีธนูนะครับจะมีการหาอาชีพเสริมครับการหาอาชีพใหม่นะครับหรือว่าการที่แบบอยากจะเอาเงินที่มีอยู่ไปลงทุนเพิ่มไปอะไรเพิ่มก็ดูดีๆนะครับบางอย่างก็ได้ผลบางอย่างก็ไม่ได้ผลเพราะว่าบางอย่างเราก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนคือเหมือนมันต้องใช้เวลาในการให้มันออกดอกออกผลนะครับบางอย่างใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยให้ระวังเรื่องตัวเม็ดเงินนิดนึงเพราะบางทีคือมีการลงหมดหน้าตักหรือว่าลงแบบทุ่มตัวสุดๆก็มีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครมีคำถามอะไรคาใจสงสัยตรงไหนเมนทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะกลับมาตอบนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับแล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ